สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันในกระบี่เย้ยยุทธจักรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงวิธีสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยการหาทองหยกนะครับหาไงบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดจะทำตอนนี้ต้องไปทำเซฟใหม่แล้วแหละเซฟเก่าคงจะยากแล้วแหละแต่มันก็ยังได้อยู่นะครับถ้าไปทำเซฟใหม่ได้เต็มๆนะเทคนิคหาก็คือกดเล่นกิจกรรมทุกอย่างนะครับก็จะมีในส่วนทองแจกมีหยกมีอะไรอย่างนี้นะครับนี่มีทองมีหยกแจกนะครับ มันก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่าที่ได้เยอะก็คือ การไปตีบอสโจรอะไรพวกนี้ครับมันจะมีโอกาสได้กล่องเขียวหรือว่าการฟาร์มนะครับ มันจะมีกล่องหนึ่งที่ได้จากบอส elite นะครับไอ้พวกนั้นนะเปิดจะมีโอกาสได้จิตนะ ต่อไปข้อที่2นะครับ ก็อย่างที่หมีบอกแหละฟาร์มไปเรื่อยๆมันจะได้กล่องอีกกล่องหนึ่งก็เปิดมาแล้วเอาจิตไปขายเสร็จแล้วเอาจิตไปขายเราจะได้ทองถูกไหมแต่บางจิตบางอันที่มันเป็นจิต rare อย่างเงี้ยมันก็จะขายเป็นหยกได้ ต่อไปอย่างที่2ก็คือเอาหยกเนี่ยนะครับที่ขายตลาดเนี่ยมาเปิดกล่อง ถามว่าเปิดกล่องคุ้มไหมมันก็ได้ทองได้จิตที่จิตบางอันนะมันขายแพงมากแต่ว่าคือหมีบอกตรงว่าถ้าเป็นเซฟเก่าอะราคาไม่ค่อยได้แล้วต้องไปทำเซฟใหม่นะครับ ซึ่งถ้าสมมติเรามาดูราคาจิตตอนนี้พอได้ไหมก็พอใช้ได้อยู่โอ้แต่ว่าของมันก็ยังขาดอยู่เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดเรามานั่งดูเห็นไหมของก็ยังไม่มีอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ยไอ้พวกสายโจมตีอะไรพวกเนี้ย ถือว่ายังขายได้อยู่นะเนี่ยนี่ขนาดเซฟที่หมีเล่นอยู่นี่เซฟ4นะถ้าเกิดสมมุติใครที่ไปเล่นเซฟใหม่นี่หมีว่าของแพงแน่นอนนะครับก็อันนี้บอกเลยนะยังไงก็ต้องมีเติมครับลงทุนสักนิดนึงเปิดกล่องเขียวทุกวันให้หมด ถ้าเกิดสมมติได้จิตที่มันเป็นจิตขายแพงเนี่ยมันก็ได้ราคาเยอะอยู่แล้วครับเนี่ยอย่างของหมีเป็นต้นเนี่ยมันหมีขายไปหมดแล้วอะ เห็นไหมถ้าเกิดสมมติเป็นเขียวเงี้ยมันก็ยังได้ราคา <laughs> ไม่ได้ราคาเลยดีกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะไอ้หน้าผู้ชายอย่างเงี้ยขาย3 4 500เลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็อย่างที่หมีบอกเนี่ยแหละถ้าจะไปทำลงทุนจริงๆก็ไปเล่นเซฟใหม่เถอะ ต่อไปในส่วนการลงทุนอีกอย่างนึงก็คือการเปิดการ์ดนะครับซึ่งจะได้ค่าพลังด้วย อันนี้หมีแนะนำให้เปิดวันละ10นะเพราะว่าเปิด10จะได้กล่อง10ครับแล้วก็เอามาสุ่มถ้าอย่างที่บอกถ้าไปเล่นเซฟใหม่การ์ดจะราคาแพงมากครับของจะแพงมากซึ่งเราบางทีเราได้การ์ดทองมาขายใบหนึ่งก็เปิดได้3รอบเลยอะไรแบบนี้นะครับแถมเปิดไปก็ได้พลังขึ้นเยอะๆด้วย ซึ่งอย่างที่บอกการ์ดเราก็สามารถเอามาหมุนเวียนมาขายได้เห็นไหมการ์ดทองเอายังขายได้อยู่ไว้350เอามีขาย400พอแล้วขายได้ก็เอานะครับโอ้ใบนี้72 78เนี่ย ถ้าเป็นเซฟใหม่นะร้อยร้อยร้อยหมดอันนี้มันเซฟ4เซฟเก่านานแล้วไงมันก็เลยแบบราคาไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหมเนี่ยหมีก็ยังขายได้อยู่เนี่ยเห็นไหม ถ้าขายเร็วก็ตัดราคาเข้าไปก็ได้ครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนรีบนะไม่ว่ากัน ถ้าไม่รีบก็รอขายราคาตลาดไปเนี่ยแหละครับเดี๋ยวก็จะหมดสักวันหนึ่งมั้ง เอานี่มีหลายชิ้นเหรออ่ะแบ่งขายไป ช่องมันเยอะ ช่องมันเยอะ80 เซฟเก่าก็ยังขายได้อยู่เลยนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะเพราะว่าเซฟ4ก็คนเยอะอยู่เยอะ เซฟ4ก็คนเยอะอยู่นะโอ้โห เมื่อก่อนอันนี้ชิ้นละ100นะเดี๋ยวนี้ชิ้นละ15แม่งแทบไม่มีประโยชน์เลยอะ ขายไปครับ6อันอ่ะก็ประมาณนี้แหละ นี่มีในส่วนการขายป้ายการขายป้ายก็ได้เงินอยู่นะเนี่ยนะมีป้ายมีอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งพวกนี้เราก็ได้จากการลงกิจอยู่แล้วต่อไปในส่วนศาสตราเนี่ยศาสตราที่เราเปิดตอน60เนี่ยเปิดไปบางอันเราไม่ชอบเราก็สามารถขายได้อย่างเช่นบางคนที่ได้ซ้ำเห็นไหมครับเนี่ยเจ้านักกษัตริย์เนี่ย บางคนอาจจะได้ไอชิ้นนั้นเยอะซ้ำเกินก็เห็นป่ะเราก็สามารถมาเลื่อนได้หรือบางคนอาจจะอัพแม็กแล้วแล้วก็เลื่อนเป็นทองแล้วก็ไม่รู้จะเอาเศษไปทำอะไรก็สามารถไปลงขายได้ครับ ถามว่าเปิดคุ้มไหมก็ อันนี้หมีว่าอยู่ที่ดวงเลยอะมันก็เหมือนตั๋ว บางคนเปิด360แต่ออกม่วงหลายตัวมันก็คุ้มอยู่แล้วครับแต่บางคนเปิดแล้วไม่ได้ออกเลยอย่างหมีเป็นต้นอย่างเงี้ยก็แห้วกินครับประมาณนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าไปเซฟใหม่ยังไงของมันจะแพงกว่าอยู่แล้วครับอันนี้มันเซฟเก่านะแต่ว่าเซฟเก่าก็เนี่ยดูราคาไปก็ยังขายได้อยู่เลยครับ ต่อไปเป็นอะไรก็อย่าลืมไปเข้าไอ้นี่ด้วยครับตีบอสของกิวอ่ะตีบอสโลกอะไรพวกนี้มันจะมีของไอ้พวกหุ่นพวกนี้มาให้เห็นไหมเราก็มาขายฟรีได้เลยแต่อย่างที่บอกถ้าเป็นช่วงที่แบบเปิดเซฟมามันแพงนะ อันนี้มันเปิดมาถูจะ2เดือนแล้วมั้งเนี่ยมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ สายฟรีสายเติมน้อยเกมนี้อยู่ได้แน่นอนครับแต่อาจจะต้องมีลงทุนหยกสักนิดนึงเอาไว้เปิดกล่องเขียวแค่นี้แหละจบแล้วเห็นไหม ทุกอย่างขายได้หมดครับร่ำรวยร่ำซำ อ้าวเต็มแล้วเหรออุ้ยนักกษัตริย์ขาย30เนี่ยแหละเซฟเก่าก็จะอย่างเงี้ยครับ อ่ะเดี๋ยวมีสรุปให้ฟังนะหาทองกับหาหยกทำอย่างไร ทำรายวันให้ครบให้หมด1 2ฟาร์มพยายาม24ชั่วโมงครับมันจะได้เป็นกล่องเหลืองๆมาแต่นี้หมีไม่ได้ฟาร์มนะกล่องเหลืองๆก็เปิดไปก็จะมีโอกาสสุ่มจิตเอาจิตไปขายที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมครับแค่นี้แหละจบเรียบร้อยก็ขอให้คนเล่นเกม กระบี่ยุทธจักร3มีความสุขไอดีหมีนี่จริงๆหมีเติมอยู่แค่ประมาณหลักพันเองนะแหละแต่ก็พยายามเน้นเกมนี้มากๆอยู่นะครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ